กราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผม อยู่กับช่อง BigKorn TV นะครับ โอ้ย ฝุ่นเยอะมาก วันนี้เราจะมา ปรับดินนะครับผมปรับพื้นที่นะครับ รอบๆบ้านนะครับผมรอบๆบ้าน สร้างใหม่นะครับเนี่ยครับ มันพื้นไม่เรียบนะครับผมเราก็เลย ทำการปรับที่ดินให้กับ คนจ้างนะครับผม ซึ่งเราเคยมาทำตรงนี้แล้วครั้งหนึ่งนะครับ ไม่รู้ว่าครั้งก่อนได้ถ่ายหรือเปล่า ฝุ่นเยอะมาก ต้องขออภัยนะครับ มุมถ่ายตรงนี้มันไม่ค่อยเยอะนะครับผม ต้องขออภัยด้วย มันเห็นได้ประมาณแค่นี้แล้วก็ฝั่งนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะมาถ่ายฝั่งนี้ให้ดู นี่บ้านก็กำลังสร้าง
ถามนะ ไอ้ตรงข้างๆนี่มันปรับขึ้นได้บ่
มันจะเข้าไปได้บ่ล่ะครับ
เข้าได้บ่ เข้าบ่ได้บ่
บ่รู้อันจะเข้าไปได้บ่
บ่เป็นหยังดอกว่าซั่นเดี๋ยวคนอยู่บ่ได้
เดี๋ยวก็ต้องลองถามเบิ่งก่อนครับ
จ้า
เดี๋ยวให้เพื่อนเทศบางนี้แล้วกันนะครับ
ลองเบิ่งให้เด้อ กับอันระวังอันหลังคาให้เด้อ
ครับครับ การทำงานก็ มีไม่เยอะนะครับผมก็จะมีอยู่แค่นี้แหละครับ ปรับดิน ก็จะมีอยู่แค่นี้ งานไม่ค่อยจะเยอะสักเท่าไหร่ นี่ก็น่าจะเข้ายากแล้วครับ นะ น่าจะเข้ายากเข้าไปปรับยากนะครับผม คน จ้างนะครับบอกว่า ให้เราพยายามเข้าไปปรับข้างในนั้นให้หน่อยนะครับผมแต่ไม่รู้ว่าแมคโครของเราจะเข้าไปได้หรือเปล่านะครับ หรือจะยื่นแขนไปได้หรือเปล่าเพราะว่ามัน ติดหลังคานะครับผมเราก็ติดบ้านด้วยแล้วก็เป็นพื้นที่แคบด้วยนะครับ ไม่ได้กว้าง เรื่องหลังคาต้องระวังนะครับ อันตรายโดนมานี่ก็ พังง่ายนะครับ ต้องระวังเป็นพิเศษเลย อะไร ไม่เกิด ไม่ใช่เหรอ วันนี้นะนี่นะให้เกิดมันดีหรือเปล่า ฮะ พี่ครับ พี่ครับ ถ้าว่า ครับต้องเอาขนพวกนี้ออกนะ ต้องขนของพวกนี้ออกมันค่อยแมคโครค่อยจียืนตรงๆได้แล้วค่อยยื่นมือเข้ามาได้ครับพวกนี้แหละครับ
แม่นอันนี้แม่นบ่
มันค่อยจะยื่นมือเข้ามาขุดได้นะครับ 1 2 1 2 3 4 6 7 7 8 ก็ครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมกด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆจากช่อง BigKorn TV นะครับผมแล้วก็อย่าลืมเข้ามากดติดตามช่อง BigKorn TV กันเยอะๆด้วยนะครับก็สำหรับคลิปหน้านะครับจะเป็นอะไรไว้รอติดตามกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ช่อง BigKorn TV ขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับผมบ๊ายบายครับ